ก็ถ้าวันนี้ลงคลิปตอนเวลาปกติจะมีคนดูไหมครับผมอยากรู้ว่าตอนนี้เพื่อนๆเปิดเทอมกันหรือยังหรือว่าไปทำงานกันอยู่ยังไงก็คอมเมนต์บอกทีนะครับผม ส่วนวันก่อนที่นัดไปบอกว่าห้าทุ่มเจอกันโทษทีนะครับพอดีเครื่องมีปัญหานิดหน่อย และขอขอบคุณยอดโดเนทจากเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเริ่มที่คนที่หนึ่งกันเลยครับผม คุณปริพัฒน์ สิบสองบาทกำลังใจอันเล็กน้อยครับขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็คุณเวชสันดรห้าบาทไม่มีข้อความมาขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คนต่อไปนะครับคุณธนากรสามบาทไม่มีข้อความอีกเช่นเคยขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คุณสายัน แปดจุดเจ็ดหก บาทเจ็ดจักรพรรดิสนุกมากครับขอบคุณมากนะครับผม และก็คุณอภิสิทธิ์สามบาท ไม่เที่ยงคืนเราอย่าให้ค้างนะครับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ครับผมขอบคุณมากนะครับ และก็คุณเมธห้าบาท นายเมธบุญจกขอบคุณมากนะครับ และก็คุณวันลบยี่สิบบาทมีเหลือเท่านี้ถึงจะเล็กน้อยแต่เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม และก็คนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมคุณพักจีราห้าบาทคุณพักจีราอีกแล้วขอบคุณมากนะครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ผู้ที่เข้าร่วมกองกำลังของเรานั้นจะได้ผลตอบแทนดังนี้ หากเป็นจอมยุทธขั้นที่สามที่เข้าร่วมกับกองทัพของพวกเรา พวกท่านนั้นจะได้รับอาวุธซวนระดับที่สองคนละหนึ่งชิ้น และโอสถระดับที่สอง คนละสิบชิ้นเช่นกันและศิลาหยวนระดับสูงหนึ่งร้อยก้อนหากเป็นจอมยุทธขั้นที่สี่ขึ้นไป พวกท่านนั้นจะได้รับอาวุธซวนระดับที่สามคนละหนึ่งชิ้นยาเม็ดระดับที่สาม สิบเม็ดและก็หินศิลาหยวนระดับสูง หนึ่งพัน ก้อน และจอมยุทธขั้นที่ห้าหากเข้าร่วมกับพวกเรา จะได้รับอาวุธซวนระดับที่สี่ หนึ่งชิ้น โอสถระดับที่สี่ สิบเม็ด และหินศิลาหยวนระดับสูงคนละ หนึ่งหมื่น ก้อน และถ้าหากผู้ใดที่เข้าร่วมกับพวกเรามีระดับการบ่มเพาะนั้นอยู่ขั้นจอมยุทธขั้นที่หกขึ้นไปเขาเหล่านั้นสามารถเข้าพบ กับนายน้อยหยุนได้โดยตรง เพื่อพูดคุยถึงรางวัลที่ท่านต้องการสำหรับการเข้าร่วมและสิ่งเหล่านั้นพวกท่านต้องพึงพอใจอย่างแน่นอน และสำหรับทุกคนที่เข้าร่วมกับกองทัพของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น หินศิลาหยวนที่ใช้ในการฝึกฝนยาโอสถอาวุธซวนหรือทรัพยากรต่างๆที่ท่านต้องการพวกท่านนั้นจะมีใช้อย่างไม่จำกัดตามที่พวกท่านต้องการ แต่ถ้าหากผู้ใดคิดเข้าร่วมกองกำลังของพวกเราเพียงเพราะหวังผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ แล้วเมื่อได้รางวัลตอบแทนนั้นหากพวกท่านคิดหลบหนีออกไป นายน้อยหยุนของข้าได้กล่าวไว้ว่าพวกท่านนั้นต้องพบจุดจบอย่างแน่นอน อ่าหาเดี๋ยวก่อนนะรางวัลตอบแทนพวกนี้มันอะไรกันเนี่ยนี่มันจะไม่มากมายไปหน่อยหรืออย่างไรทั้งโอสถอาวุธสวนอีกทั้งทรัพยากรที่มีใช้อย่างไม่จำกัดอย่างนั้นเหรอ สิ่งตอบแทนสำหรับการเข้าร่วมเหล่านี้มันจะเป็นจริงอย่างนั้นเหรอเมืองเล็กๆอย่างเมืองวูเฉิงแห่งนี้จะไปมีทรัพยากรมากมายขนาดนั้นได้อย่างไรกัน นี่เขาว่ามันก็ไม่แน่หรอกนะบางทีเจ้าเมืองวูเฉิงผู้นี้อาจจะมีทรัพยากรอย่างที่เขาพูดไว้ก็ได้ดูจากการประมูลที่เขาประมูลสิทั้งบ้าคลั่งและทุ่มจ่ายกันขนาดนั้นนะ นั่นสินะแต่ว่าเขารวบรวมเหล่าผู้มีฝีมือเช่นนี้หรือว่าตัวเขานั้นคิดจะก่อตั้งสำนักขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ นี่ข้าว่าเมืองวูเฉิงเล็กๆแห่งนี้คงไม่สามารถจ่ายค่าตอบแทนได้หรอกนะ และต่อให้ทั้งอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ข้าเองก็คิดว่าพวกเขาไม่มีทรัพยากรมากมายขนาดนั้นหรอก ฮะอะไรกันข้อเสนอพวกนี้ เป็นสิ่งที่ดึงดูดเหล่าผู้ฝึกยุทธอย่างเห็นได้ชัด ผู้ฝึกยุทธหลายคนนั้นต่างติดตามนักเล่นแร่แปรธาตุเพื่อขอให้พวกเขาสร้างอาวุธสวนและกลั่นหลอมโอสถให้ แม้ว่านักเล่นแร่แปรธาตุพวกนั้นจะปฏิบัติกับเขาราวกับเป็นสุนัขรับใช้นั้นหาได้สนใจสิ่งที่นักเล่นแร่แปรธาตุพวกนั้นกระทำกับเขาไม่ขอเพียงแค่ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการก็เพียงพอ แต่ดูข้อเสนอที่เจ้าเมืองหวูเฉิงมอบให้กับพวกเขาสิเพียงแค่เข้าร่วมก็สามารถรับทรัพยากรเหล่านั้นไปได้อย่างง่ายดายแบบนี้นะเหรอนี่มันบ้าเกินไปแล้ว หานี่อะไรกัน เมืองหวูเฉิงแห่งนี้คิดจะก่อตั้งสำนักขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านะด้วยวิธีการเกณฑ์คนเข้าร่วมแบบไม่คัดเลือกมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนมีความสามารถ ที่จะทำเช่นนั้นได้ <laughs> ท่านลุงเย่ไม่ใช่เช่นนั้นหรอกพวกเขานั้นไม่คิดจะก่อตั้งสำนักขึ้นมาอย่างที่ท่านคิดหรอกนะ ในตอนนี้นั้นข้าคิดว่าอีกไม่นาน สองถึงสาม วันตระกูลชิงหยางและตระกูลเฉิงนั้น จะต้องมาตามหาเขาและกำจัดเขาทิ้งอย่างแน่นอน เช่นนั้นแล้วเขาก็แค่รวบรวมเหล่าขยะให้ได้จำนวนมากๆก็เพียงเท่านั้นเองและคงคิดว่าพวกขยะเหล่านี้คงสามารถต่อกรกับตระกูลชิงหยางและตระกูลเฉิงได้สินะ และแน่นอนถ้าหากการต่อสู้เกิดขึ้นขยะเหล่านี้ ก็ต้องถูกฆ่าตายในการต่อสู้ไปจนแทบจะหมดสิ้นอย่างแน่นอนและเมื่อเป็นเช่นนั้นทรัพยากรที่เขาตกลงว่าจะจ่ายให้กับพวกเขา เขานั้นแทบจะไม่ได้จ่ายอะไรเลย <laughs> เจ้าเมืองผู้นี้ข้าชักอยากจะพบเขาขึ้นมาซะแล้วสิ เออฮะเป็นเช่นนั้นจริงๆสินะ <laughs> เออนี่สาวน้อยว่าแต่ว่านะถ้าเกิดข้าต้องการเข้าร่วมต้องไปที่แห่งไหนกัน เออเออคือว่าถ้าหากว่าพวกท่านนั้นต้องการเข้าร่วม พวกท่านนั้นสามารถเข้ามาสมัครได้ด้วยตนเองที่จวนของท่านเจ้าเมืองในวันพรุ่งนี้ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นเหรอได้สิพรุ่งนี้ข้าจะไปที่นั่นเป็นคนแรกเอง แม้ว่าข้านั้นจะไม่ลงสมัครเข้าร่วมแต่ข้าก็อยากจะเห็นความร่ำรวยของอ๋องผู้นี้เสียจริง